อันนี้ดุกดิกครับ ดุกดิก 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 ข้าวตู ดอลลาร์ นี่ก็เท้าหยอย ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้อยู่ที่บ้านสวนลุงยอดเด้อครับเด้อ นี่ มีดอกไม้ ดอกไหล อันนี้ต้นชวนชมครับ ปกติไอ้ตัวนี้เขาจะให้มันใหญ่ๆ เด้ เขานิยมใหญ่ๆ ตรงโคนนี่ครับ อันนี้ปล่อยให้มันยาวครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำการตัดเอาตอนนะ มีดอก มีหมากพร้อม ต้นอันนี้ก็ยังขายดีอยู่ครับ ต้นกุหลาบ ต้นนี้ก็ยังมี พอมีนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ต้นชวนชม นี่ แบบนี้ครับ ต้นใหญ่ๆ ตอใหญ่ๆ นี่บอนสี บอนสี บอนสี ว่าน มันก็ยังบ่ทันได้ขึ้นหลายนี่ครับ ดอกขึ้นหลายคัก ดอก พี่น้อง ดอกคัก เป็นคักครับ ดอก อันนี้งามครับ อันนี้ตั้งราคาไว้ที่เป็นพันเลยครับ ตัวนี้ นี่ครับ พวกนี้หลักพันครับ พวกนี้ อันนี้ 300 300 300 500 ครับเด้อ พวกนี้ก็อีกราคาหนึ่งครับ อันนี้ก็ 1,000 กว่าบาทนะครับ ก็เป็นดอกไม้ที่เอาไว้ซื้อขายกันได้ดี หมากคูน นี่มีดอกกุหลาบ ต้นกุหลาบ ดอกบ่ทันออกดอก นี่เป็นดอกไม้ครับเด้อ หมากคูน หมากคูน เผื่อบ่มีไผบ่เคยเห็นนี่ครับ หมากคูน ไอ้นี่ก็แก้วมังกรครับ ปลูกไว้หลายอยู่ แต่ยังไม่ได้เป็นดอก หมากฮุ่ง นี่ต้นสิริปีครับ ไว้ใส่ตำบักหุ่งครับ ปลูกไว้หลาย มีต้นผักกะเม็กด้วยครับเด้อ มาสิไปเบิ่งต้นผักกะเม็กก่อน นี่ครับต้นผักกะเม็ก นี่ นี่ต้นผักกะเม็ก นี่อ่อนๆ ที่กินแซ่บครับ กินกับป่น เกิดละ ต้นสะดีปี อันนี้ต้นลิ้นจี่ครับ จี่ เพิ่งปลูก ต้นบักฮุ่ง บักฮุ่งเป็นดกครับนี่ กินหลายเทื่อแล้ว บักฮุ่งก็ได้ ดกแฮง โอ้ เหลือหน่วยเดียว แซ่บเด้ครับนี่ ตำแซ่บ กล้วย อันนี้ก็ลิ้นจี่ครับ อันนี้ครับ มะม่วง มะม่วงนี่มะม่วงคัก มะม่วงแซ่บ นี่ครับ มี่ครับ มี่ หมากมี่ก็หลายนะ นี่ จี้ จี้ลิ้น ลิ้นจี่ครับเด้อ อันนี้มะม่วง บักฮุ่งแซ่บเลยครับ อันนี้ นี่บักฮุ่งนี่ ตำแซ่บ เบิ่งกล้วยครับ เล็บมือนาง นี่แหละครับ คือเล็บมือนางของแท้นะครับ เดี๋ยวนี้ นี่เล็บมือนาง ตัวไหน สุดท้าย สายสีฟ้านี่บ่ เปิดเลยเด้อ ครับผม เดี๋ยวเราสิย่างเลาะลงไปตารางครับ เบิ่งว่าคุณนายบ้านสวนเฮาเฮ็ดอีหยังนะครับเด้อ อันนี้ก็เป็นหมากนัดครับ หมากนัด หมากถั่ว หมากหลายหมากอยู่ครับ หมากนัด หมากถั่ว นี่หมากถั่ว หมากถั่ว พี่น้องครับ หมากถั่ว ผมสิกินให้เบิ่งเด้อ ได้กินด้วยครับ ความแซ่บ น่ะเป็นบ่อปลาครับ บ่อปลา ไผ่บงหวาน บ่เต็ม อันนี้ไผ่หยัง ไผ่ตงแม่นบ่เนี่ย ไผ่ตงครับอันนี้
ไผ่ตง
นี่ไหม
ไม้บง
เออ ไม้บงครับ ไม้ตง บง บงหวาน บ่หวานหรอวะตัวนี้
ไม่ใช่
นี่ไหม
บ่หวานแล้ว เบิ่งต้นมันดีกว่า
ผักหยังวะตัวดำๆ เนี่ย อันนี้ผักครับ ผักกะหล่ำ
เบิ่งเนี่ยไหนว่าเป็นกะหล่ำ
เบิ่งคุณนายเพิ่นหดผักนะครับ ผักอิหยังซั่นนี่ ผักกาดบ่ ผักอิหยัง
สลัดแก้ว
สลัดแก้ว อ๋อ สลัดแก้ว <coughs> สลัดแก้วปลูกในมุ้ง กันยุง อันนี้เหรอวะ ไอ้นั่นน่ะ บ่ ไผ่ตงนะ อ๋อ นี่คนละอันนั้นนี่บ่ นะครับ อันนี้อิหยังเกาะ จำบ่ได้วะ กิมซุง แม่น จำได้ละ อันนี้ไผ่บงหวานนะครับพี่น้อง หน่อหวานหวานเลยครับ อันนี้หักกินเลยหวาน บ่เชื่อแม่นบ่ เดี๋ยวสิทดลองสู่กิน อันนี้บ่แม่นนะครับ บ่แม่น หมากหุ่ง หมากหุ่ง หมากหุ่งสุกครับ อันนี้หวายครับ หวาย หวาย อันนี้ก็เป็นต้นมะค่าโมงครับ เอามาปลูกนะครับ ต้นเลี้ยงเลยครับ ค่าโมง สุกแล้วครับ นี่ครับผลผลิตจากบ้านสวนครับ โดยคุณนายครับเพิ่นปลูกไว้ อันนี้ต้นชมพู่ครับ ชมพู่กำลังออกดอกครับ ต้นชมพู่กำลังออกดอกเด้อครับ อันนี้ก็เป็นบ่อปลาของเพิ่นครับ เพิ่นก็เลี้ยงไว้คือกัน ใกล้บ้านเลี้ยงไว้กิน ผักอีลุ่ม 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 เด้อ มะขีดา ต้นลำไย ต้นลำไยต้นนี้ใหญ่คักละ อันนี้ก็เป็นแก้วมังกรครับเด้อ ต้นมะฮุ่งครับนี่ ฮุ่ง นี่ดกแฮงฮุ่ง อันนี้มะฮุ่งหยังวะ ฮอลแลนด์บ่ ครับ อันนี้แม่นฮอลแลนด์บ่ ฮอลไทย ได้มาลูกหนึ่ง เหลืองเหลืองเป็นตาแซ่บ คือสิแซ่บคัก อันนี้มะขามหยัง มะขามหวานบ่นี่ ขามหวานฮะ ขามหวาน ดอกหญ้า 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 เราจะขึ้นไปกินมะละกอ โอ้ย นะครับ บ่อปลา เอาละครับ พ่อแม่พี่น้องครับ สมมาพาควรเนาะ พอได้ให้หายคิดถึงกันเนาะ เลาะบ้านสวนมื้อนี้ก็ได้ พอส่ำนี้ล่ะครับ เฮาสิพากันกินบักหุ่งเด้อบัดนี้ สิแซ่บบ่แซ่บลองเบิ่งกันแล้ว เดี๋ยวจะพากินบักหุ่งบัดนี้ครับผม นี่ โอ้ กล้วย กล้วยก็เริ่มสุกแล้วครับ เอากล้วยนำก็ดี กล้วยนำ นี่ครับ กล้วยไข่ครับ ก็ห้อยไว้นี่แหละครับ เวลาหิวก็กิน เป็นกล้วยไข่ครับพี่น้อง นี่ครับ พอได้กินครับ เราจะกินมะฮุ่งกันนะครับเด้อ เลาะทางนี้ก่อน เลาะสวนทางนี้ เออ เป็นเนาะ ตามก่อนแล้วก็ ดอกพิล่าครับ แม่ปลูกพริกครับ ปลูกพริก ปลูกพริก อันนี้ก็ต้นทองอุไรครับ นี่ครับ มะนาวครับ นี่ อันนี้คือวิธีการตัดครับ ตัดให้มันแตกออกครับ บ่ให้มันใหญ่อะนะ เอายากนี่ คือผักหวานครับ ผักหวาน ผักหวานพวกนี้ นี่ มะนาว ต้นผักขานะครับ นี่มะพร้าว นี่ครับ อันนี้ข้างในสวนนะที่ปลูกใส่ท่อครับ ก็จะเป็นผักหวานเนี่ยครับ ผักหวาน ปลูกหลายต้นแฮงผักหวานครับ หลายต้นอยู่ 10 กว่าต้นนะ อันนี้ต้นทุเรียนครับ ทุเรียน ปลูกมาหลายปีแล้วล่ะ ต้นทุเรียน เพราะว่าสาเหตุที่มันเล็กขนาดนี้ เพราะว่าดินตรงนี้บ่ค่อยดีครับ เพราะว่ามันแน่น ดินมันแน่น ถมมันยาก เบิ่งยากครับเด้อ ก็เลยต้องนั่นครับ เลยบ่ค่อยได้เกิด นี่พริกครับ นี่ครับ ต้นทุเรียน แคะแกน แต่ก็ปลูกไว้ครับ เพราะว่าให้มันมี อย่างน้อยมีอย่างละต้นก็ยังดีครับผม อันนั้นมะม่วงครับ กล้วย มาบัดทีนี้ กินมะละกอ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวขอตั้งก่อน พี่น้อง นี่ครับ มะละกอ ครับผม ครับพี่น้องก็ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ บ้านสวนลุงยอดครับ มื้อนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ